โอ้อย่าร้องนะคะ อยู่กับนมชื่นเดี๋ยวนมชื่นน่ะจะเลี้ยงคุณหนูให้ดีที่สุดเลยนะคะ
พี่สาวครับผมฝากลูกผมไว้ด้วยมีโอกาสผมจะกลับมารับผมฝากด้วยนะพี่นะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิ แล้วชื่ออะไรยังไม่ทันได้บอกพี่เลยกลับมาก่อน
ชื่น ใครเหรอชื่น
เออ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครชื่น
ชื่นก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาวิ่งมาแล้วก็ฝากลูกไว้กับชื่นยังไม่ทันถามชื่อถามเสียงเลยเขาก็รีบวิ่งหนีไปแล้วค่ะ
งั้นไม่เป็นไร ฉันขอดูเด็กคนนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะคุณหญิง นี่ค่ะ
ดูสิ ทำไมเด็กคนนี้ถึงหน้าตาน่ารักจริงๆ ฉันถูกชะตากับเด็กคนนี้ยังบอกไม่ถูก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันชื่น เด็กคนนี้ ฉันจะขอรับไว้เป็นลูกของฉันดีไหมชื่น
คุณหญิง
คุณพี่คะ
ลูกแม่
มาลัยมาแล้วค่ะคุณพี่
อ้าวมาลัย
ตายแล้วแหมคุณพี่ตามหาจะตั้งนานมาอยู่นี่เอง
ทำไมจ๊ะ
คุณพี่ อย่าบอกนะคะว่าว่าเป็นลูกของคุณพี่ใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิเด็กคนนี้เป็นลูกของพี่
เออ คุณหญิง
ชื่น
เป็นลูกของคุณพี่
มาลัย เป็นยังไงลูกของพี่น่ารักไหม
โอ้ยหลานของอีฉันน่ารักมากเลยค่ะคุณพี่เดี๋ยว
ลองอุ้มดูก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวขออุ้มเลยนะคะคุณพี่ แหม หลานน้อยนี่น่ารักจริงๆเลยอ๋อและหลานของอีฉันชื่ออะไรคะคุณพี่
อ๋อ ชื่อนะเหรอ
ค่ะ
อ่ะ มาลัยมาก็ดีแล้วล่ะจ้ะ
ค่ะ
คือว่างั้นวันนี้พี่จะขอตั้งชื่อลูกของพี่กันแล้วกัน
ค่ะ
ชื่อลูกของพี่
ค่ะ
ต้องชื่อว่าคุณหนูนกแก้วดีไหมมาลัย
คุณหญิง
เพราะมากเลยค่ะคุณพี่
ทำไมชื่น แหมท่าทางลุกลี้ลุกลนจังนะอ๋อใช่สิคงอยากจะให้ฉันตั้งชื่อลูกของเธอใช่ไหมจ๊ะ
คุณหญิง
ก็ได้ฉันจะตั้งชื่อลูกของเธอก็ได้เดี๋ยวฉันนึกก่อนนะอ๋อ ชื่อดินก็แล้วกันเพราะมันเกิดมาต่ำต้อยมันต้องชื่อดินถึงจะเหมาะสม
ถูกต้องเลยค่ะพี่
จริงไหมมาลัย
เหมาะสมกับฐานะค่ะคุณพี่ แหม ทำเป็นเสียใจ เป็นไงคะคุณพี่แม่หลานของอีฉันน่ารักน่าชังน่าทะนุถนอมที่สุดเลย
จะคิดหวัง ฟังปลูก
ไม่ต้องกลัวค่ะจะเลี้ยงให้อย่างดีเลยนี่ค่ะคุณพี่
รักเหมือนลูกในไส้
เป็นไงคะ
จะเรียงเจ้าเอาใจ จะเรียงไม่ให้เลวโล
โอ้จะต้องเป็นเด็กที่ดีค่ะคุณพี่
จะเรียงให้ดีมีชีวิต
พี่คะ โอ้แน่นอนค่ะ
ใจก็คิด เป็นบุญ
ทำเป็นใจพระ
จะเมตตาการุณ
คุณพี่ใจบุญค่ะ
นับมีบุญคุณมากขอ
ในส่วนหัวใจ ลึกๆเธอไม่เคยนึก
เหมาะไม่ชื่น
จะรัก นางตัวเสนียด ฉันเกลียดนัก
มาลัย
ค่ะ
ว่ายังไงนะ
โอ้ บอกว่าจะรักลูกคุณพี่ เหมือนกับลูกของอีฉันจะเลี้ยงให้ดีไม่มีตกหล่นเลยค่ะคุณพี่
ดีจ้ะดีพี่ฝากด้วยก็แล้วกันนะ
ค่ะ คุณพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ นางตัวเสนียด ฉันเกลียดนัก แต่ก็ไม่อยากตอบโต้ จะเก็บความแค้นเอาไว้ข้างหลัง แล้วเก็บความชัง ซ่อนเร้น จะแกล้งเลี้ยงไว้ ใจเย็น ไม่ให้ใครเห็นช่องโหว่ ฉันมีวิธี ที่ดีเยี่ยม ในเรื่องเสียมเขาโค ไปค่ะคุณพี่ไปพักผ่อนกันดีกว่าแหมหลานนี่คงจะเหนื่อยหน้าดูเลยไปค่ะคุณพี่
ดี ไปก่อนนะชื่น
อยู่ไปที่ต่ำๆไปเถอะ
ดูคุณหญิง จะทิ้งลูก ทำไมถูก เสียนัก เป็นสายเลือด สายรัก ไม่ยอมหัก โมโห จะทิ้งลูกทั้งเป็น ไม่กลัวเวรกลัวกรรม เหมือนกิเลสครอบงำ จึงได้ทำให้โง่ เขาเลี้ยงหมู เลี้ยงหมา ยังเป็นมหา กุศล ยิ่งกลมเกลี้ยงเลี้ยงคน ยิ่งได้กุศล มากขอ จะกลมเกลี้ยงเลี้ยงเจ้าไว้ เพื่อหวังอาศัย ตอนตอง ไม่เป็นไรเพคะคุณหนู ชื่นจะเลี้ย คุณหนู ให้ดีที่สุด เท่ากับชีวิตของชื่นค่ะ จนนกแก้ว กับนกกระป
ค่ะคุณหูนู
ด ทั้งสองหยุดอยู่บ้าน มี แต่ความสำราญ เข้ามาผสาน ผสม ชีวิตอุดม สมบูรณ์เกิดในตระกูลผู้ดี แม่ มีเกรด เป็นเศรษฐี ไม่เคยมีใครคม ใช้ แต่ของ ดีๆล้วนแต่มีราคา ชอบทาแป้งแต่งหน้า ทั้งเสื้อผ้า เรือนผม ชื่อเสียง เด่นเป็นข่าว ฐานะ เป็นดาวสังคม จริงไหมจ๊ะพี่
ค่ะคุณหนู
ทุกวันนี้ใครจะสุขสบายใช่ฉันคุณหนูนกแก้วไม่มีอีกแล้วนะพี่นกขมิ้น
ค่ะคุณหนู
ชีวิตของฉันนกแก้วเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทอง ฉันคุณหนูนกแก้วเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณหญิงแม่บริรักษ์ ฉันอยากจะได้อะไรก็ต้องได้เหมือนดังเนรมิตจริงไหมจ้าพี่นกกระปูด
ใช่ค่ะคุณหนูขาทำให้พี่นกกระโปดอะได้ดิบได้ดีไปด้วย อยู่ดีกินอิ่มนอนหลับสบาย แต่พี่ว่านะ คนบางคนจ้องแต่อิจฉาพี่อยู่
ใครเหรอจ้าพี่
โอ้ ยนางนกกระปูดใครจะไปอิจฉาแกยะในเมื่อแกได้ดีฉันก็ต้องได้ดีในเมื่อแกกินอิ่มฉันก็ต้องกินอิ่มและฉันจะไปอิจฉาแกเรื่องอะไรยะ
ปากเธอเนี่ยบอกว่าไม่แต่สายตาเธอมันฟ้องออกมา
แกนี่มันน่าโดนตบ
แหมทำไม
นี่ พอได้แล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้วพี่สองคนนี่จะทะเลาะกันไปทำไมฮะพี่นกกระปูดพี่นกขมิ้นพี่ทั้งสองคนเป็นคนสนิทของฉันคุณหนูนกแก้วฉันก็ต้องให้พี่ทั้งสองคนน่ะอยู่สบายทั้งคู่แหละจ้ะเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ
ค่ะคุณคุณหนู ค่ะคุณหนู
อยากมีเธอเป็นแฟ
เสียงเพลง
เสียงใครเนี่ยคะคุณหนู
น
ใครเป็นคนร้องฮะ
อยากเดินควงแข
ไอ้ดินค่ะคุณหนู
ไอ้ดินอย่างนั้นเหรอ
น กับเธอคนที่โดนใจ
พี่นกขมิ้น ฟังคำสั่งฉันคุณหนูนกแก้ว ไปบอกให้ดินมันหยุดร้องเดี๋ยวนี้
อย่างน้อย
ค่ะ
ไม่
อย่าง
คุณหนู
ได้เลย
เหงา
มันไม่เกลียดคุณหนูเลยนะคะ
ยังพอมีคนพอคุยได้
ไอ้ดิน
ถามสุขสุขให้
กูบอกให้หยุด
กำลังใจ
มึงจะหยุดหรือมึงไม่หยุดเนี่ย
เป็นอะไร ที่เข้าใจ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กัน
ได้เรื่องไหมเนี่ย ว่ายังไงฮะ
คุณคุณหนูขาพี่บอกให้มันหยุดแล้วนะคะตอนแรกมันก็ไม่หยุดหรอกค่ะพอเอ่ยชื่อคุณหนูนกแก้วนั้นนะคะไอ้ดินหยุดเงียบกริบเลยค่ะ
จริงเหรอจ๊ะพี่
ค่ะคุณหนู
ต้องให้ได้อย่างนี้สิจ๊ะ
ค่ะ
โอ
เก่งมาก
สมน้ำหน้า
ม จะเป่าคาถา
แหม
ใช้ไม่ได้เรื่อง
มห
ไม่ได้เรื่อ
เลย
า
ง
รวย
พี่นกกระปูด
ดอนหัวใจ
ไปบอกให้ดินมันหยุดร้องเดี๋ยวนี้ฉัน
คน
ได้
ไม่อยาก
สวย
ค่ะคุณได้ค่ะคุณ
ฟัง
ให้
หนู
มาหลงเสน่ห์
ไอเดนกูบอกให้หยุดนี่เป็นคำสั่งคุณหนูนกแก้วกูบอกให้มึงหยุดไอเดนกูบอกให้มึงหยุด
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก
คุณหนูขา
ว่าไงจ๊ะพี่
พี่นกกระปูดอะบอกให้ดีมันเงียบแล้วค่ะ
จ้ะ
ทีแรกมันก็ไม่เงียบแล้วค่ะพอเอ่ยชื่อคุณหนูนกแก้วเงียบเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วฝนยิ่งตกตกวิ่งฝุ่นตลบอบอวนเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงสิคะคุณหนู
โอ้โห เก่งมากเลยจ้ะพี่
ใช่ค่ะ
ต้องให้ได้อย่างนี้สิจ๊ะ
ใช้ไม่รู้เรื่อง
พี่นกขมิ้นนี่ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้คุณหนู
สมหน้า
ยำสริยายอแสงฟ้า
แหม
แดงตะวันคล้อยต่ำ
พอกันทั้งคู่เลย
กินข้าว
ได้ ในเมื่อคำพูดของฉันมันไม่มีความหมาย
อิ่มแล้วน้องแก้วมาเล่นอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามๆฉันน้องคนงามมาตามสัญญา
วันนี้ฉันกับไอ้ดินเราต้องเห็นดีกันแน่ค่ะคุณหนู
เชิบเชิบ สนุกสนาน
ยำสริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วมาเล่นอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามๆฉันน้องคนงามมาตามสัญญาบ้านเนื้อเขาเล่นรำวังแซมมองสนุกเฮ หาหนุ่มๆก็ผ่านหน้าขาวมาดักหน้าสาวอยากคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีกระหึ่มดังก้อง
ไหน ไม่ได้เรื่องเลย
เสียงดนตรีกระหึ่มดังก้อง
คุณขา
คิงน้องน้องคิง
หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ
หนูจัดการสิคะ
น้องน้อง คิงน้อง
ฉันบอก
จัดการมันเลย
น้อง
ให้หยุดไง
ค่ะ
คิงน้องน้อง
ไอ้ดิน ได้ยินหรือเปล่า
ริแตรมาแร่ดันตรอย
คุณหนู
รีบต่อย
ริตรอยมาแร่ดังแต่
มาลอยหน้าลอยตาอีก
ตั้งแต่
ฉันบอกให้หยุดร้องเดี๋ยวนี้
ปะตระแมนทนท
ตอน
น
หยุดมันสิพี่
ตอน
ปะตระแมนทน
คุณหนูจัดการสิคะ
อะไรเล่า
ทนเสียงเท้า
ตอนตอน
ไปเลย
ยอนยาวใจ
หยุดร้องเดี๋ยวนี้
เหตุไฉนน้องอาย
คุณหนู อย่าไปยอมมันนะคะ
บ้านี่
บ่มาเหตุไฉนน้องอายบ่มา
บอกมา
ฉันบอกให้หยุดไง
เบิ่งไปทางทิศใต้
อ๋อ
ไปตาย
ไม่หยุดใช่ไหม
ผู้ใดเดิน
หนู
จะหยุด
มา
จัดการ
หรือไม่
ก็
นะคะ
หยุดฮะ
ว่าเสียง
คุณหนูเก่งจังเลยค่ะ
มึงยอมไงเนี่ย
เป็นไง
สมนั้นหน้า
เจ็บปะ
กูยัง ยังไม่มันเลย เอ๊ะ อีกดิ เอาอีกอะ
ตายแล้วไอ้บ้านี่
โอ้ย
คุณหนู
นอ
ต้องใช้จะเจ็บร้องโอย
คุณหนูจัดการสิคะ
นอ
หยุดเดี๋ยวนี้
คนบ้านเฮ
ตายแล้ว
หนูดูมันนะสิคะไอเดนเงียบ
า คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู
จะไม่คิ้วอีกเฮ้ย
มาเต้น
่
เฮ้ย
รู้ว่าเหนื่อย
ไปเลย
ภาษาคนรู้เรื่องหรือเปล่าฉันบอกให้หยุด
แค่ไหนว่าหนัก
คุณหนูจัดการ
ร้องไง
เพียงไหนบนหนทางสู้
สิคะ เฮ้ย
ยังมีคำปลอบโยน
ปลอบโยน
หยุดร้อง
คุณหนู
ยังมี
เดี๋ยวนี้
อย่าไปยอมมันนะคะ
คำปลอบใจ
ปลอบใจ
มีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคน
เฮ้ย
ฉันบอกให้หยุดไงหยุดเดี๋ยวนี้
บ้านเฮา
สมน้ำหน้า
หน้าชาเลย
เอาอีกอะ อยากเต้นอะ เอาอีก
เป็นไง
อยากเต้นเอาอีก
สมหน้า
เฮ้ยอยากเต้นเอาอีก
แฟนผมคนไหน
คุณหนู
แฟนผมคนไหน
คุณหนูอย่าไปยอมมันนะคะ
มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า
คุณหนู คุณหนูจัดการมันสิคะ
ยอดมากเพื่อน
ให้หยุดร้อง
หรือแฟนผมไม่มาเลยนะน้องนะ
ยอดเลย
คุณหนู
จึงมองหาไม่เห็น
คุณหนู
บ้านี่หลบไป
แฟนผมคนไหน
คุณหนู
หยุดร้องเดี๋ยวนี้
แฟนผมคนไหนมองไปทำไมหัวใจผมเต้น
คุณหนูจัดการมันเลยนะคะ
หรือคนที่ใส่สีมันเย็น
อย่าไปยอมนะคะ
ดีนะใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมผมล้อเล่น
สมหน้า
เอาอีกอะ
สมน้ำหน้า
คุณหนู
เย็น เย็นเอาอีกอะ
เอาอีกอะไรเราโดนตบหน้าเนี่ย
อยากเต้นอะ
กูทนไม่ไหว ใจมันเดียง มาฟังเสียง
เฮ้ยทำไมครับคุณหนู
ไอ้ดิน
เสียงดินเพราะหรือเปล่า
มาอวดเป็นศิลปิน มาหากินนอกแถวคืนร้องไป ก็ไร้ประโยชน์
ร้องอีกอะ
ไม่ถูกโน้ต ถูก ที ไม่ร้องที่ไหน สักที่
อย่ามึงโดน
ที่ไม่มีนกแก้ว
เหรอคะคุณหนู เสียงดินฟังไม่ได้เลยเหรอ
ฟังเสียงของเจ้าไม่เข้าท่า
อุด
ตรงนั้นน่ะ
หัวแท็บเล็ต
เสียง มันมา
สงสัยจะเคือง
กัดแมว
สงสัยเครื่องมึงมาหลายเรื่องแล้วเนี่ย
น่ารำคาญ
คุณหนูเก่งยังเลยค่ะ
ปลาดก็ให้ ร้อง
พี่เป็นนักร้องสมัครเล่น ร้องเพลงไม่เป็น
เดี๋ยวมึงโดน
อย่าขยง
เท่าไร แต่พี
หนูอย่าไปยอมมันนะคะ
่มีความ ในใจ จึงร้องได้แจ่มแจ้ว
ใครก็บอก
คุณโน่
พี่ไม่เคยอัดซีดี
มาอยากเต้นนะครับ
พี่ไม่มี
นี่นี่
วาสนา
คุณหนู
พี่ไม่ได้เป็น ดารา
เดี๋ยวกูตบเลย
จึงขอความเมตตานกแก้ว
หนู
พี่นี้ไม่มี
เดี๋ยวมึงโดน
นายทุน
อ่ะ
จึงร้องเพลง
ไปเลย
รักคุณเขาแล้ว
นี่ เล่นตัวกัน
ไปร้องที่
หนูอย่าไปยอม
จริงๆเลย
อื่นต้องฟังฉันไม่อยากฟัง
มันนะคะ จัดการเลยค่ะ
น่ารำคาญร้องอยู่ได้
ถ้าสวยสักนิดนึงกูจะไม่ว่าเลยเล่นตัวมาก
มึงเงียบไปเลย
อย่าเสือกนะ
โอ้ อืม
มาทะเลนอย่างเจ้าไม่เห็นขาอ่อน
เอามีดมาฟันเลยดิฝ่าทำอย่างเงี้ย
โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
ปกติ
สงสัยอะไร
ปกติขาอ่อนนี่มันต้องขาวไม่ใช่เหรอ
มันต้องขายอยู่แล้วนะขาอ่อนน่ะ
ดูสิ ขนาดผิวไม่ขาวยังอย่างนี้เลยถ้าผิวขาวสงสัยไม่เดินอย่างนี้เลยมึงน่ะ
แม่
เออ จะบินไง
นี่ พอศรราม ไอ้ขาดำๆอย่างนี้ชาตินี้ก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกเพราะฟันเหยิน
โอ้โห
แล้วมันจะขาวหรือเปล่าล่ะ
นี่
ทำไมเดี๋ยวก็ไปขัดแล้วเว้ย ฟันน่ะเมื่อไหร่จะไปดัดฮะ
เห็นใจ
เหยินจริง
สักนิด ฟังก่อน
เถียงกันได้ทุกวัน
ทำไมพี่รักหล่อน เขาแล้วเป็นคุณหนูนะ
ขอ
อยู่แต่ในบ้าน
บอกก่อน
โอ้โห
ไอ้ดิน
คุณหนู
จัดการเลยค่ะคุณหนู
เจ็บมั่งไหมเนี่ย
อย่ามา
อย่าไปยอมมัน
ทวิน กว่าดาว
ถึงมือพี่ ไม่ยาว ก็รักแม่ดาวแจ่มแจ้ว
เดี๋ยวมึงโดน
ขอยอมรับ ไว้ดินทำไม
คุณหนูสวัสดีครับ
มันวาสนากาดำ
อ้าว
ขอ เจ้ากามีกรรม
แง่ อุตส่าห์ย้ายไปฝั่งนู้นยังโดนอีก
อย่าได้มาตามนกแก้ว
คุณหนู
ขอไอ้ดิน อย่ บินสูงมารักนกยูงมีแวว
คุณหนูนกแก้ว
เราไว้ซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ะ
ร้องอีกร้องอีก
ร้องอะไรเล่า
กูอยากเต้น เฮ้ย เฮ้ย แต่กูว่า คุณหนูเนี่ยคงจะไม่ชอบมึงร้องแน่เลยเอางี้ มึงจะเพิ่งถอดใจไปผู้หญิงเนี่ยชอบดอกไม้เดี๋ยวกูมา ไปหาดอกไม้มาให้
คุณหนูขาเก่งจังเลยค่ะ
เก่งดอกไม้ที่ไหนเนี่ย
ไอ้ดินเงียบเลยค่ะ ตบซะหน้าแดงเลย
นี่แหละ นี่แหละได้
เร็วๆ
เอา
อันนี้เลย
ชอบนิดเดียวขอชอบ
เออคุณหนูนกแก้วครับ
เรียกทำไม
คือว่าดินน่ะเป็นเพียงลูกคนเฝ้าสวนเท่านั้น ดิน ก็ไม่มีเงินทองอะไรมากมายนักหรอกคุณหนู แต่สิ่งที่ดิน จะมอบให้กับคุณหนูต่อไปนี้ มันอาจเป็นสื่อที่ทำให้คุณหนูรู้ว่าดินน่ะคิดอย่างไรต่อคุณหนูนะครับ
อะไรวะไอ้ดิน
คุณหนูโปรดรับไว้ด้วย
หนู
แค่ดอกไม้ช่อน้อยๆครับท่าน
ไฟสูง ไม่รู้จักเจียมกลาหัวของตัวเอง นี่ดิน ทุกวันนี้ แกยังต้องอาศัยข้าวอาศัยน้ำในบ้านฉันอยู่เลย และดอกไม้ที่แกให้ฉันมา แกก็ไปเก็บมาจากในสวนคุณแม่ แกไม่มีปัญญาไปหาซื้อมาให้ฉันเลย แล้วขอโทษเธอนะ อย่าว่าแต่เสื้อผ้าที่แกใส่อยู่เลย มันเก่าซิ่งกับพรมเช็ดเท้าอยู่บนหน้าห้องกูคุณหนูนกแก้วซะอีก นี่ดิน แต่ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ ว่าดอกไม้เนี่ย มันเป็นสื่อของความรัก ได้ดิน ฉันคุณหนูนกแก้วจะตอบรับความรัก ที่แกมีให้กับฉัน ก็คือสิ่งนี้เราเอาไป
สมน้ำหน้า
เดี๋ยวก่อนครับคุณหนู คุณหนูนกแก้ว ดอกไม้ที่ดินให้กับคุณหนู ในเมื่อคุณหนูไม่ต้องการ ทำไมคุณหนูต้องทำลายมันทิ้งด้วยล่ะครับ
ก็แปลว่าฉันไม่อยากได้ของที่มันเป็นของแกไงล่ะ
คุณหนูครับ ดอกไม้ดอกนี้ ถึงมันจะมีค่าน้อยสำหรับคุณหนู แต่มันมีค่ามากสำหรับผมดิน คุณหนูในเมื่อคุณหนูไม่ชอบและทำไมคุณหนูไม่คืนดินล่ะครับ
นี่ดิน แกมีสิทธิ์มาต่อรองกับฉันด้วยเหรอ ดิน แกจะสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า
คุณหนู
อย่างแกน่ะเหรอ มันเป็นได้ ก็แค่โลกของอีแก่เฝ้าสวนเท่านั้นเหรอเว้ย
สมหน้า
คุณหนู
เอาเลย
คุณหนูนกแก้ว
รวบหัว
ทำไม
ดินเป็นเพียงลูกคนเฝ้าสวน คุณหนู ด่าตบตีดิน ดินไม่เคยว่า
รวบ
ดินไม่เคยโกรธ
รวบ
แต่นี่คุณหนูด่าถึงบุพการีของดินอย่างนั้น
รวบเลย
คุณหนูครับ ดินจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย
รวบ
ทำไม
คุณหนู ขอโทษดินมาเดี๋ยวนี้
ต้องถอน
ตายแล้ว
คุณหนูคะ
ถอน
พี่นกกระมินพี่นกกระปูด
ถอน ถอนเลย
ค่ะ
ดูสิไอ้ดินฟังไอ้ดินมันพูดมันจะให้นกแก้วไปขอโทษ
ค่ะไม่ได้ไปขอโทษเลยค่ะ
นี่ดินบ้าหรือเปล่าพูดผิดพูดใหม่ได้นะฉันไม่ขอโทษหรอกฟันไปซะเถอะ
ใช่
คุณหนู
ทำไม
บอกให้ขอโทษไง
ฉันไม่ขอโทษจะทำไม
ไม่ขอโทษ
ทำไม
ดินปล้ำนะ
โอ๊ย
แหละเพื่อน
คุณหนู
นั่นแหละชอบ
พี่ดาวมาทำคนยิงมา
คุณหนู
ช่วยด้วย
ขอโทษเดี๋ยวนี้ บอกให้ขอโทษไง
ช่วยด้วย ฉันไม่ขอโทษบอก
คุณหนู บอกให้ขอโทษ
ไอ้ดิน
อะไรของมึงวะเนี่ย
คุณหญิงนะ
คุณหนู
คุณหญิงนะ
คุณหนูขอโทษมาเดี๋ยวนี้
โอ้ชอบหมดชอบหมดชอบหมด
ทำไมนะ
ชอบหมด
โอ๊ย
ชุลมุนละของกูละ
โอ๊ยดิ
กูขอในช่วงชุลมุนเนี่ย คุณขอจูบสักที
โอ๊ย ไอ้หน้ามัน
ตายแล้วคุณหญิงนะ
แม่
ตายแล้ว
งานกำลังจะเข้าเลยพอคุณบรรลัยมางานออกเลย
ไอ้นั่น
คุณบรรลัยครับว่างๆเนี่ยช่วยมาตอนชุลมุนใหม่นะ
กูชื่อมาอะไร
อย่างนี้มันต้องถอน
คุณหญิงนะ
คุณหลานคะเป็นอะไร
ช่วยแก้วด้วยไอ้ดินไอ้ดินมันจะปล้ำแก้วค่ะคุณหญิงนะ ช่วยแก้วด้วย
ไอ้ดิน
ค่ะ
ไอ้ดินมันจะปล้ำคุณหลานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวคุณน่าจัดการให้ ไอ้ดิน มึงนี่
คุณหญิงนะ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยมึงยังอยู่อะไรมึงตายนะไอ้ดินมาเลย
เออ คน
จะทำอะไรกันนะฮะคุณหญิงแม่
คุณมาลัย
ดิน
นกแก้ว
คุณหญิงแม่
แม่เป็นยังไงลูก
คุณหญิงแม่คะ
มีสั่งสอนลูกตัวเองซะบ้าง
ตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะลูก
คุณหญิงแม่
นี่มันเรื่องอะไรกันมาลัยฮะ
ดินไม่ได้ตั้งใจดินมีเหตุผลนะครับแม่
ช่วยแก้วด้วยแก้วไม่ยอม ไม่ยอมจริงๆด้วย
ไม่ยอมอะไรลูกมันเรื่องอะไรมาลัยเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ คุณพี่ คุณพี่ต้องตัดสินเรื่องนี้นะคะ
เป็นอะไรลูก
คุณพี่รู้หรือเปล่า ว่าไอ้ดิน ไอ้ดินมันเหิมเกริมใหญ่แล้ว ถ้าอีฉันมาไม่ทันเนี่ย อีฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่านกแก้วเนี่ย จะต้องตกอยู่ในสภาพแบบไหน รู้ไหมคะ ว่าไอ้ดินเนี่ย มันนึกจะทำอะไรก็ทำไม่เกรงใจหัวงอกหัวดำ ดูสิ ไปปล้ำนกแก้วถึงในสวน คุณพี่คะ อีฉันยอมไม่ได้นะคะคุณพี่ นกแก้วเนี่ยอีฉันเลี้ยงมากับมือ รักเหมือนลูกแท้ๆแต่ไอ้ดินมาทำแบบเนี้ยทำได้ยังไงคะคุณพี่ คุณพี่ต้องจัดการค่ะ คุณพี่ต้องให้ไอ้ดอกไปนำหวายแล้วมาแค่ให้ฉันดูอยู่นี้
จะดีแล้วครับ
ต้องจัดการนะคุณหญิงแม่
ใช่ค่ะแก้วไม่ยอมจริงๆด้วย
มันเป็นเรื่องเผลอตัวนิดเดียวเองครับ
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูก
คุณหญิงคะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เป็นไรหรือเปล่าคะคุณหลาน
ชื่นขอเป็นผู้รับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ควรแล้ว
เพราะชื่นไม่ดีเอง ชื่นเลี้ยงเจ้าดินให้เป็นคนดีไม่ได้ คุณหญิงลงโทษชื่นมาเถอะค่ะ
เดี๋ยวคุณหลานจะจัดการให้ค่ะ
ชื่นขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะคุณหญิง
ชื่น ชื่นจะรับโทษแทนเจ้าดินอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหญิง
พี่
ก็เพราะชื่นเป็นอย่างนี้ไง ลูกถึงเคยตัว
ไม่ต้องกลัวนะคะคุณหลาน
ทำไมล่ะชื่น ทำไมไม่ห้ามปรามลูกทำไมไม่สอนลูกให้มันเป็นคนดี
ใช่ค่ะคุณพี่
โทษครั้งนี้ ดินขอรับผิดเองครับ
ดี
ไม่กลัวก็ดีแล้ว
รู้ตัวว่าผิดก็ดี
ไม่ต้องห่วงคุณหลาน
เจ้าดอก
ครับ
ไปนำหวายมา ฉันจะเฆี่ยนดิน
คุณหญิง
ดีแล้วค่ะคุณพี่
คุณหญิงเจ้าขา
มาเน่
ชื่นขอร้องนะคะคุณหญิง
มาเน่เลย
อย่าทำเจ้าดินมาเลย
นี่จับอีชื่นไว้
ครับคุณหญิง
ลงโทษชื่นแทนเถอะค่ะคุณหญิง
เบาๆนะครับ
ตีมันสิคะคุณพี่ จะมอลาอะไรกันอยู่
ตีจน
เสียเวลาที่สุด
ใคร
คุณหญิงจัดการให้คุณหญิงชื่นขอร้องเถอะค่ะ
ใครไม่สอนให้แกทำแบบนี้
ตีสิคะ
ใคร ใครไม่สอนให้แกเป็นคนแบบนี้
คุณหญิง
ตี
แม่แกไม่เคยสอน
โอ้ยคุณพี่ หยุดเลย โอ้โห ตีเปาะแปะเปาะแปะ แล้วมันดารามันจะจำไหม รู้แล้วค่ะคุณพี่ คุณพี่คงจะตีไม่ได้เพราะว่าคุณพี่เป็นคนใจบุญ ตีแบบหลาบจำเนี่ยอีฉันจะตีให้ดูว่ามันตียังไง
อะไร
คุณมาลัย
คุณอะไร
ชื่อขอร้อง
ตีไง ตีตายเลย
อย่าทำแบบนี้อย่าทำเจ้าดินเลยคุณ
โอ้ ยโอ้ย
มาลัย
พอได้แล้วครับพอได้แล้ว
ดินดินลูกแม่
ตายที่ดี
ดิน
คุณหญิงนะ
ทำไมคะ
มันจะหนักไปหรือเปล่าคะ
อย่าเป็นอะไรนะลูก
มันจะตายไหมคะเนี่ยคุณหญิงนะ
ตายไปได้ก็ดีสิคะเพราะว่ามันมาทำคุณหลาน
จริงด้วยค่ะจะได้หลับจำซะบ้าง
อ่า
คุณหญิงคะ พอแต่เพียงเท่านี้เถอะค่ะ แค่นี้ เจ้าดินมันก็คงจะหลับจำไปอีกนาน ตอนนี้เจ้าดินมันสิ้นสติไปแล้ว ชื่นจะพาเจ้าดินไปปฐมพยาบาลเถอะค่ะ
ดีจ้ะชื่น
คุณพี่
เอาล่ะ พอกันทีเถอะ เรื่องมันก็จบหมดแล้วมาลัย ทุกคน
ใจอ่อนที่สุด
ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปพักเถอะ
คุณหญิงแม่
ไปชื่น
คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่ แก้วรู้สึกเบื่อจังเลยค่ะคุณหญิงแม่แก้วอยากจะขออนุญาตคุณหญิงแม่ไปเดินเที่ยวตลาดได้ไหมคะ
จะไปตลาด
ค่ะ
ก็ไปสิจ้าลูกเอาน้ำอะไรไปก็ด้วย
ใช่ค่ะคุณน้าไงคะคุณน้า
โห คุณหญิงแม่คุณหญิงแม่ก็น่าจะรู้นี่คะว่าแก้วน่ะมีคนสนิทคนรู้ใจเพียงคนเดียวก็คือแม่นมชื่นคุณหญิงแม่คะคุณหญิงแม่อนุญาตให้ชื่นน่ะไปเป็นเพื่อนแก้วนะคะ
ชื่น
นะคะคุณหญิงนะ
นะคะคุณพี่
นะคะ
หลานอยากจะเอาไปก็ให้ชื่อมันไปด้วยไอ้ดอกไงคะ ไอ้ดอกก็เอาไอ้ดีไปปฐมพยาบาลก็ได้อะ
จริงด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ชื่น
แม่เดี๋ยวผมจัดการเอง
ถ้างั้นฉันไหว้วานเธอหน่อยนะ ไปกับลูกสาวฉันหน่อย ดูแลเขาให้ดีๆด้วยนะ
ไปแม่เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองครับ
ค่ะคุณหญิง
แค่นี้มันคงไม่ตายหรอกค่ะคุณพี่
เดี๋ยวดูแลเจ้าดินให้ดีๆด้วยนะลูกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณหญิงแม่ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
คุณน้าไปก่อนนะคะคุณหลาน
ค่ะคุณหญิงนะไม่ต้องห่วงนะคะ หนึ่งชื่น
ค่ะคุณหนู
ดูใช่ไหม ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วอย่าให้ฉันต้องรอล่ะ
ค่ะคุณหนูนกแก้ว